สวัสดีครับมาพบกับผมทิเบตนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนวมหูฟังนะครับสำหรับหูฟังของ Pioneer DJ X Series นะครับผม2ตัวนี้ที่อยู่กับผมก็คือเป็นหูฟัง HDJ X5 นะครับแล้วก็หูฟัง HDJ X7 นะครับผม2รุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในเวลาตอนที่เปลี่ยนนวมส่วน X7 เนี่ยการเปลี่ยนนวมหูฟังจะใกล้เคียงกันกับ HDJ X10 นะครับผมเลยไม่ได้หยิบมาดูด้วยโอเคมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนนวมหูฟังให้ดูเลยแล้วกันสำหรับนวมหูฟังนะครับจริงๆเป็นปัญหาระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับพอใช้ไปสักพักครับพวกนวมตรงเนี้ยจะลอกหมดนะครับพอนวมตรงนี้ลอกเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่าบางทีใส่แล้วมันก็จะเลอะติดมือติดหูบ้างอย่างผมจับเนี่ยครับมือก็จะดำติดเลอะออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนวมหูฟังกันครับตัวแรกที่ผมเปลี่ยนก็คือจะเป็น HDJ X5 นะครับผมอ่ะก็ถอดออกครับขั้นตอนการถอดก็ง่ายมากครับก็จับแล้วก็ค่อยๆดึงออกได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาคือสังเกตได้เลยครับว่าตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเขี้ยวอยู่นะครับเขี้ยวตรงนี้จะทำให้ใส่นวมหูฟังได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้อ่ะในหูฟังของ Pioneer รุ่นเก่าๆอ่ะจะไม่มีนะครับแต่ในรุ่นใหม่อย่าง X Series พวกนี้เนี่ยหรือว่ารุ่นใหม่ๆที่มีวางจำหน่ายอยู่ก็จะมีเขี้ยวตรงนี้หมดนะครับทำให้เราใส่นวมหูฟังได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการใส่นะครับเอานวมขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาตรงข้างหลังเนี่ยครับตรงภาคข้างหลังที่เป็นพื้นที่สัมผัสตรงนี้เนี่ยเอามาเกี่ยวไว้กับเขี้ยวตรงนี้ครับ เกี่ยวอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะ เกี่ยวไว้แล้วนะครับก็เกี่ยวไว้ครึ่งหนึ่งต่อมาครับเราก็ทำการหมุนครับหมุนเลย หมุนเลยหมุนเลย หมุน การทำให้การใส่ง่ายขึ้นนะครับเราก็หมุนเข้าไปเลยฟึบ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  หมุนฟึบปึ๊บ อ่ะใส่ได้แล้วครับนี่ของ HDJ X5 สังเกตนะ เก่ากับใหม่นะครับแล้วของใหม่ก็สวยงามนะครับตามนี้ต่อมานะครับมาที่หูฟัง HDJ X7 นะครับตัวนี้อ่ะวิธีการเปลี่ยนนะครับก็จะมีข้อแตกต่างจาก HDJ X5 เล็กน้อยนะครับ HDJ X7 กับ X10 เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดูกันเลยต่อมาจะสังเกตได้เลยว่าตัวนี้จะมีเขี้ยวอยู่นะครับส่วนเขี้ยวตรงนี้ก็จะเป็นเขี้ยวเหมือนกับ X5 นะครับเอาไว้ให้เปลี่ยนนวมหูฟังได้ง่ายขึ้นแต่ตัวนี้ตัวเขี้ยวของเขาจะเล็กกว่า โอเคก็เหมือนเดิมนะครับทำเหมือน X5 เลยครับเกี่ยวเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำการหมุนครับแต่ตอนหมุนแนะนำให้เอามือประคองนิดนึงนะครับเอามือพยายามจับให้ผ้าตรงนี้ตึงๆนะครับเวลาเริ่มหมุนไปสักพักอะ ปึ๊บ นี่ใส่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ก็นวมหูฟังนะครับสามารถมาเลือกซื้อหรือดูได้ที่ร้าน DJ LAB SIAM นะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจ DJ LAB SIAM หรือแวะเข้ามาที่ร้านได้นะครับผมใครอยากให้ติดตั้งให้นะครับเราก็จะมีบริการติดตั้งให้ด้วยนะครับผมสำหรับร้าน DJ LAB SIAM อยู่บน Lido Connect ชั้น 2 นะครับใกล้กับสยามสแควร์ซอย 3 มีอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจ DJ LAB SIAM หรือโทรเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ